ปัญหาของตัวเองคือนอนหลับยากมากคืนหนึ่งก็ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงอ่ะมันนอนไม่หลับอ่ะคือเริ่มทาน2เม็ดแรกก็เห็นผลแล้ว แล้วหลับแบบมีความสุขอ่ะหลับลึกหลับได้นานขึ้น สวัสดีค่ะก็ชื่อสุนะคะเป็นครูสอนโยคะค่ะเริ่มต้นจากที่ตัวเองป่วยค่ะป่วยคือเป็นหลอดลมอักเสบแล้วก็ติดเชื้อง่ายแล้วปัญหาของตัวเองคือนอนหลับยากมากคืนหนึ่งก็ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงอ่ะคือมันนอนไม่หลับอ่ะ อายุจริงอ่ะแค่57แต่อายุเซลล์65แต่เราก็รู้ตัวเองว่าเหมือนกับตอนนั้นก็คิดว่าตัวเองอ่ะเหมือนเซลล์ข้างในอ่ะคือมันแก่คืออาการเหมือนคนแก่เลยเพราะว่ามันนอนไม่หลับแล้วตื่นง่ายแล้วพอดีรู้จักกับเพื่อนที่เป็นรุ่นน้องเขาก็เอาไม่ลองทาน2เม็ดนะคะแล้วก็นอนหลับในคืนนั้นก็เลยถามน้องเขาว่าคืออะไรน้องก็บอกพี่ทานตัวนี้เลยวัฒนชีวา คือเริ่มทาน2เม็ดแรกก็เห็นผลแล้วธรรมดาเราก็ทานอาหารเสริมหรือว่าของหลายๆที่ค่ะการที่เห็นผลเลยอ่ะคือยาก แต่นี่2เม็ดแรกอ่ะเห็นผลเลยในอาการที่เราเป็นเพราะเรามีปัญหาเรื่องปอด ก็คือเห็นผลเลยอาการการนอนหลับก็เห็นผลเลย แล้วหลับแบบมีความสุขอ่ะหลับลึกหลับได้นานขึ้น
มันก็น่าจะเป็นจากว่าร่างกายเขาเนี่ย ผุพังมาบางส่วน แต่พอเขาได้วัฒนชีวาไปเนี่ยมันไปปะผุตรงนั้นเนี่ยได้ทันที มันก็ทำให้เขารู้สึกดีขึ้น ทำให้เขาพักผ่อนนอนหลับได้ดีขึ้นด้วย พอนอนหลับพักผ่อนได้ดีทุกอย่างมันก็ active มากขึ้น ถ้าเราหลับได้ลึก ตื่นขึ้นมาอีกทีเด้งขึ้นมาอีกทีมันก็สดชื่นแจ่มใสแล้ว
คนรอบข้างมาทักเองอะ <laughs> พอก็เจอเราก็ถามพี่ทำอะไรมาอะไรเงี้ยทำไมดูเด็กขึ้นดูสดใสขึ้นเราก็คุยกับเขาว่าเนี่ยเราเจอในสิ่งที่ดีนะเป็นของคนไทยอาการเดิมอะเป็นลักษณะของไข้วัยทองอะ เพราะกลางคืนถึงเปิดแอร์เราก็จะร้อนบ้างหนาวบ้างแต่ช่วงหลังอะอาการนี้แทบจะไม่มีเลย กลางคืนก็คือแบบตื่นมาเข้าห้องน้ำแล้วก็กลับมาก็หลับได้อีกแล้ววัดนาฬิกาโอ้เรานอนหลับได้ 7-8 ชั่วโมงหลับลึกถึง 2-3 ชั่วโมงกลายเป็นว่าเป็นคนที่หลับเยอะแล้วก็ชีวิตมีความสุขขึ้นแล้วก็สุขภาพจิตก็ดีขึ้น
คนที่รู้จักรีแลกซ์ตัวเอง มันก็ทำให้เขารู้สึกสดชื่นแจ่มใสขึ้นมา พอสดชื่นแจ่มใสขึ้นมา ไอ้กระบวนความเครียดในร่างกาย กระบวนการอักเสบในร่างกายมันก็จะลดน้อยลง ตรงนี้มันก็จะส่งให้เทโลเมียร์ยาวขึ้นได้
ตัวเองจะเป็นคนที่ไม่ชอบพวกสารเคมีอันนี้มังคุดก็เรากินอยู่แล้วงาดำถั่วเหลืองใบบัวบกหรือว่าต่างๆที่ใส่อยู่ในวัฒนชีวะ5ตัวเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ทั้งหมด คนส่วนใหญ่หาปัจจัยมาทั้งชีวิตเก็บไว้เพื่อที่ให้ลูกหลานแต่ถ้าเราเอาสิ่งนั้นมาดูแลตัวเองแล้วจะไม่เป็นภาระให้กับลูกหลานมันเป็นสิ่งที่ดีกว่าได้เป็นคนที่สูงวัยที่มีคุณภาพแล้วเราก็มีชีวิตยังมีความสุขดูแลตัวเองได้